ให้ทุกคนดูและชื่นชมความสามารถของนาง เหมือนกับสัญชัยบอกแล้วครับว่า อาอาย ร้องเพลงดีเหรอ ก็ไม่ได้แตกต่างจากคนอื่นๆไปแต่สิ่งที่คนออกจากอาอายไม่ได้คือ นะครับ คือ คำพูด หรือการเล่นหรือสิ่งที่นางเล่น ไม่ได้หลุดแบบเกินงาม แต่นางเล่นในความเป็นน่ารักของนางนะครับนั่นแหละนะครับถึงจะให้พี่น้อง ให้เข้าใจว่าสิ่งที่เราปั้นเราสร้างเนี่ยคืออยากให้นางเติบโตนะครับในรูปแบบของ การเป็นศิลปินเดี่ยวในวันข้างหน้าให้ได้เพราะมันลูกติดพอ นะครับว่าลูกติดพอและห้องกัสิมา เอียงครับเข้ามาจิ้น พ่อลูกไม่ใช่เรื่องจิ้นนะครับ นะไม่ใช่การจิ้นมันไม่ใช่แฟน นะครับจริงอยู่ครับอยากเห็นหลานร้องเพลงคู่ก็พอแต่ตอนนี้แต่คลิปมัน มันถูกจับเวลาไว้แล้วนะครับ ฉะนั้นแล้ว เดี๋ยวรอไปก่อนนะครับเดี๋ยวสักมือหนึ่งเขาก็สิขึ้นเพลงคู่พ่อกับลูกให้เบิ่ง นะครับบ่ต้องย่านมีแน่นอนครับ แต่ ขันมือใดที่พี่น้องยังมาสร้างดราม่าเรียกร้องโน่นนี่นั่นอยู่เราไม่ทำครับเพราะอะไรมันเหมือนมันเหมือนพวกคุณสั่งเราได้ไหมครับ แล้วก็ต่อจากนี้ไปพ่อเจ้าสร้างข่อยได้อันนึง มื้อหน้าเจ้าก็ต้องสร้างข่อยอีกอันนึงสิไหมจะได้บอกว่ามันเป็นการทำตามใจคนที่ไม่กี่คนเอง นะครับแต่มันกลายเป็นทำลาย คอนเซปต์งานของเราที่เราวางแผนมาที่ลงทุนเป็นสิบสิบล้านเพื่อให้เกิดความยิ่งใหญ่ในโชว์ต่างๆนะครับมันเวลามันอีกไกล นะครับพี่น้องต้องเข้าต้องมาพี่น้องฮัก บอสนกไปเบิ้งบอสนกครับชื่นชมการแสดงของบอสนกพี่น้องฮักแพรวธิดาพี่น้องไปเบิ้งโชว์แพรวธิดาเด้อโอ้ยงามหลาย อ่อนซ้อนครับปีนี้ครูเบลเฮ็ดได้ดีนะครับครูเบลครูเบลอลังการโชว์ทำได้ดีมาก นะครับ พี่อายก็สวยหวานคือเก่าเอิ้นขวัญให้อายนะครับ เอิ้นขวัญให้อายนะครับ แล้วก็ เอ่อ ขึ้นยังก่อน แล้วก็ แล้วก็ช่วง อาอาย อาอายเล่นช่วงเล่นลูกก็พยายามสรรหา นะครับแนวที่ อ่าเล่นกับหลานได้หรือสรรหาสิ่งที่หลานเล่นแล้ว รู้สึกว่าให้นางเข้าใจว่าฉันเล่นได้ประมาณนี้ไม่ดูเป็น บ่ดูเป็นแต้มแก่บ่ดูเป็นหมาแก่บ่ดูเป็นเว้า อ่าบ่มีเสน่ห์ โอ้เราต้องต้องหาสิ่งที่ทำให้หลานพูดแล้วมีเสน่ห์ทำให้หลานแล้วก็พาหลานเล่นทำไงให้ถูกใจ นะครับมันเป็นสั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเขาที่ยังมาติดยึดติดกับการ in love รักโอ้ย เขาเป็นพ่อกับลูกอีกสักหน่อยหลานก็โต นะครับอีกสักหน่อยหลานก็โต นะครับ เขาต้องเข้าใจด้วยครับว่าสิ่งที่เราทำทุกวันนี้เราต้องการ คืออยากให้หลานมีความสามารถด้วยตัวเอง ให้นางฝึกฝนตัวเองบนเวทีไปอย่างนี้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องมีพ่อ เพราะถ้าเมื่อไหร่ที่นางมีพ่อนางก็จะเหมือนมีตัวช่วย เหมือนลูกเขาเนี่ยนะครับ เหมือนลูกเขา ที่ ลูกติดพอ พอลูกติดพอ มือข้างหน้าพอลูกสิใหญ่โตไปข้างหน้าไปว่าได้เพราะยัง ออกจากพ่อจากแม่ว่าได้ เด็กมันก็จะไม่เก่ง ฉะนั้นแล้วคุณอย่าทำร้ายอาอายนะครับ คนที่มาเรียกร้องว่าทำไมไม่มีเพลงคู่โน่นนี่นั่น คุณอย่าทำร้ายอาอายนะครับ ด้วยการให้เขา ไปร้องตั้งแต่เพลงคู่ นะครับ In Love โน่นนี่แหละมันไม่ใช่ มันไม่ใช่ In Love แบบผัวเมียนี่ครับ นะแต่ถามว่ามีได้ไหมมีนะครับเฮาเฮาเฮาติดจัดให้อยู่แต่ไม่ใช่วินาทีนี้ที่พวกคุณมาเรียกร้อง เพราะการเรียกร้องของผมพวกคุณมันเหมือนมันเหมือน เหมือนฉัน จะต้องตามใจคุณ แต่คุณลืมคิดไปครับว่าโชว์ที่เขาเฮ็ดเขาทำขึ้นมาเขาเบิดเงินหัวหน่อยๆเพื่อให้ศิลปินทุกคนได้มีหน้ามีตาเพื่อทุกคนศิลปินทุกคนได้เชิดหน้าชูตาเพื่อศิลปินทุกคนได้เป็นที่รักของพี่ๆแม่ๆทุกคน เราต้องการสร้างทุกคน เราต้องการให้ทุกคนฉายแสงทุกคน เพราะเราสร้างทุกคนครับเขาฮักทุกคน เราไม่ได้รักตั้งแต่อาอาย เราไม่ได้รักตั้งแต่น้องดน เรารักทุกคน แต่ละโชว์แต่ละ